ที่สอง โอ้ ติดครับ นี่อุ้ย นี่ครับ นี่ ปุ๊บ โอ้ โอ้ย เป็นไง สวัสดีครับ วันนี้พามาดักหนู หวังกับพี่เหมือนเดิม โอ้ เดินดักหนูได้สักประมาณบ่วงน่าจะประมาณสามสิบหลังนะครับ แล้วก็ กับฟ้าผ่าเล็กสัก สี่ห้าอัน โอ้ เดินหาจนทั่วขี่รถหาจนท้อ มีแต่น้ำ อย่างว่าแหละผมมาไวไปหน่อย มันยังไม่เน่าหนูยังไม่ค่อยลง ดูท่าแล้วกับดักไม่หมดนะครับเนี่ยกับเรือบานเลย ไปเดี๋ยวเลาะดูอีกหน่อยเวลานี้ก็จะหกโมงแล้วนะครับ ไปเป็นไงค่อยว่ากันเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนที่นอนแล้วกัน <laughs> ไม่ไหวแล้วครับจะมืดละ ใกล้เข้าหน้าหนาวนะครับมันจะมืดแล้ว เริ่มหาไม่เจอละ ไปดัก บ่วงน่าจะใส่ได้อีกสักเมื่อกี้ สักอีกสี่สิบหลัง รวมเป็นสี่สิบหลัง แล้วก็เดี๋ยว กลับไปที่พักกัน โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ เดินทั่วทุ่ง ไม่เจอเลย ดักได้ไม่กี่รูเองนะครับ มืดแล้วด้วยมองไม่เห็นแล้ว เอาเท่าไหนเท่านั้นครับ มาหาที่เงียบๆอยู่ไม่ได้ อยากจะอยู่บ้านเบื่อ เบื่อสังคมจอมปลอมนะครับ ต่อหน้ายิ้มรับหลังนินทา คนเรามันก็แบบนี้แหละ ไป เดี๋ยวกลับไป จวดดีกว่า ได้เวลาละ สวัสดีครับ เดี๋ยวพามายามหนูรอบแรก เป็นยังไง ดูหลังแรกก่อนเลย หลังแรกยังนิ่งนะครับ ไปเดี๋ยวไปถ่ายดูเฉพาะหลังที่ติด มีตัวแล้วนะครับมีตัวแล้ว นี่อุ้ย ตัวสวยนะครับ ไปถ้าผมจัดการก่อน นี่ตัวแรก เฮ้ยเดี๋ยวมันจะกัด มาครับเดี๋ยวพามาชมอีกที่หนึ่ง มันดักไว้หลายที่นะครับ โอ้ยังนิ่งอยู่เลย ฮึ หลังนี้ไม่ติดแต่หลังนี้เรียบร้อยนะครับ นี่ นี่ครับวิ่งขึ้นมาข้างบน หลังนี้โอ้ยหลังนี้ชนอ๋อมันชนแล้วมันมาติดหลังนี้นะครับไปเดี๋ยวผมเก็บก่อน จุดนี้ผมดักแค่ห้าหลังนะครับไปเดี๋ยวไปจุดต่อไปจุดที่สาม เป็นไงไม่รู้ <laughs> แต่มาแต่ผ่านมาสองจุดได้จุดละตัวแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมกัน มาครับผมพามาถึงจุดที่สามละ เป็นไง ดูหลังแรกสิ โอ้หลังแรกยังอยู่ดีนะครับ หลังที่สองโอ้ ติดครับ นี่โอ้ย ตัวสวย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 นี่ ไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน หลังนี้ยังไม่ติดนะครับ ไปเดี๋ยวผมเก็บเลยหลังเนี้ยผมไม่ดักละ มาครับอันนี้มาอีกจุดหนึ่ง จุดละตัวจริงๆนะครับ อันนี้จุดที่สี่ อ้าว ผมเห็นตัวแล้ว นี่ นี่นะครับนี่ ปุ๊บ อืม อุ้ย ตัวงาม ตัวงามเลยครับไปเดี๋ยวผมเก็บก่อน ผมพามาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดที่ห้า โอ้ยังเงียบอยู่ โอ้หลังนี้มีชนนะครับมีออกไปแล้วไปเดี๋ยวผมตั้งบ่วงก่อน ไปเดี๋ยวไปชมกันต่อ เป็นไงเนาะจะหมดแล้วนี่ ไม่มีแล้ว ต้องทำหลัง โอ้ยังไม่ติดนะครับ โอ้หลังนี้มีชนบ่วงนะครับ น่าจะตัวสวย เดี๋ยวผมตั้งบ่วงใหญ่ไว้ ตอนแรกผมตั้งบ่วงน้อยไว้นะครับ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งบ่วงก่อน นี่นะครับ สี่จุดสี่ตัว ก็พอได้ พอได้กิน ตัวที่สวยทั้งนั้นเลยครับ หนูรุ่นนี้เนี่ยประมาณห้าตัวโลนะครับ ถ้าหนูรุ่นเนี่ย ทำแล้วผมไม่ ผมไม่เอาหัวไว้เลยนะ ผมตัดหัวออกหมดเลยนะ เนี่ย ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งจะยามหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจจะยามประมาณเที่ยงคืน ไปครับ ฝากติดตามด้วย ผมพามายามหนูรอบสองครับ อันนี้มาจุดที่สองนะครับ จุดที่สอง จุดที่สามไม่รู้ ผมมั่วละ เอามีตัวเนี่ย อืม นี่นะครับ มีตัว ไปถ้าผมเก็บก่อน อืม ตัวสวยๆนะครับ มา ผมพามาเจอมาที่หนึ่งอันนี้นิ่งครับ เอาเรียบร้อยดิ อุ้ย อุ้ย ตัวสวยนะครับ มันลบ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 อืม นี่นะครับ ไปเดี๋ยวผมเก็บก่อน มาครับ จุดสุดท้ายทางแรกนิ่งทางนี้นิ่งฮะเอ้า มีที่อยู่นี่เนี่ยอืมอืมนี่เลย โอ้ยตัวสวยนะ อุ้ย ชิบหายอะไม้หัก อืมอืม ตัวสวยนะ สวยมาก อืม ไปเดี๋ยวผมจัดการก่อน อืม ตัวโคตรสวยเลย นี่นะครับ ผลงานรวมรอบสองรอบสอง ได้สามตัว เช้านี้ผมไม่ลุ้นอะไรเลยนะครับ ถ้าติดนี่ถือว่า อืม ฟุกจัดเลยละ เพราะว่าผมดักแค่สี่ห้าขุยนะครับ ลองไปสี่ห้าที่ นั่นแหละ ที่ละขุยอ่ะ อืม ติดนี่ถือว่าโอเคนะ อยู่ในทางอีก นี่ผลงานรวมสองรอบนะครับ ผลงานรวมสองรอบ รอบละ อีรอบแรกได้สี่ตัว รอบสองได้สามตัวแป๊บพอได้ ถือว่ามาเช็คใหม่ แล้วมาลุยกันเต็มระบบ ฤดูกาลหน้า ไม่ได้ฤดูกาลหน้า ฤดูกาลนี้แหละ แต่อีกไม่นาน สวัสดีครับ เช้านี้ พามายามหนู มีละ มีหนึ่งแต้มละ อุ้ย อืม ตัวสวยเลยนะครับ อืมอุ้ย ตัวแรก ตอนนี้เงียบ นี่ก็เงียบ ไป เดี๋ยวผมเก็บตัวนั้นก่อน ดูอีกที่หนึ่งนะครับ อุ้ย มีดิ้น อืม อืม นี่นะครับ อืม อุ้ย ไป เดี๋ยวผมจัดการก่อน ครับ จุดสุดท้ายละ อุ้ยหลังนี้ลั่น อ้าว เรียบร้อยเลย อืม อืม ไปครับ ตัวสวย เราจะเก็บก่อน ไปครับ ผลงานรวมก็ประมาณสิบตัว เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเพราะว่ามันอยู่ในรังโฟมนะครับ มัดไปละ ก็คือว่า ก็พอได้กินอยู่ แต่หนูมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อืม เดี๋ยวเนี่ย รอข้าวชุดนี้รอข้าวชุดเนี้ยเกี่ยวไป แล้วก็มาดัก น่าจะอีกประมาณเกือบเกือบเดือนนะครับ ไม่ถึง เผลอครึ่งเดือนเพราะว่าปลายลงเริ่มเรื่องแล้วอะ เดี๋ยวก็มาลุยกัน เต็มระบบไอ้นี่แค่มาเช็คใหม่มาหาเพื่อนมานั่งกิน ปูปูปลาปลาไป แต่ก็ว่าได้ได้สิบตัวพอดีนะสิบตัวพอดี ไปครับฝากติดตามด้วย อย่างไงเดี๋ยวเจอกัน